ลำดับต่อไปขอเชิญนักเรียนทุกคนพบกับประธานนักเรียนคนใหม่ในปีการศึกษานี้ครับ
ครับผมนายนวพลมงคลบุตร ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่ไว้วางใจผมเป็นประธาน ขอบคุณครับ
ใช่ครับผมช่วย
โอ้ดีเลยไม่เจอค่ะเรียนห้องไหนเนี่ยนะ เด็กน่ารักมากเป็นประธานนักเรียนหรือเปล่า
นะครับเพิ่งเป็นบทเรียน
จริงเหรอโอเคเก่งมากเลย
ครับวันนี้เข้าสู่การประชุมครั้งที่สามของคณะกรรมการสภานักเรียน วันนี้มาประชุมในวาระเรื่องการจัดการแข่งขันฟุตซอลโรงเรียน โดยโรงเรียนให้งบประมาณมา สองหมื่น บาท มีสมาชิกคนไหนจะเสนออะไรบ้างไหมครับ
โมดฝ่ายกีฬาครับ เราควรจะซื้อลูกฟุตซอลสำรองสักสามลูก และน้ำมันมวยสำหรับนักกีฬาครับ
สรุปสิ่งที่ต้องไปซื้อนะครับมีลูกฟุตซอลมีผ้าพันแผลน้ำมันมวย แล้วก็ป้ายชื่อสตาฟนะครับ จะเสนอให้ใครไปซื้อดี
เราขอเสนอให้แม็กเป็นคนไปซื้อนะ เพราะว่าญาติของแม็กเปิดร้านอยู่ เราว่าก็น่าจะสะดวกกว่าที่จะให้ทุกคนไปซื้อ และที่สำคัญเราต้องขอใบเสร็จรับเงินด้วย
ทุกคนเห็นด้วยไหมครับ โอเค
เฮ้ยพวกมึงทำอะไรมันอ่ะ
เพื่อนมึงติดตังกูอยู่
เฮ้ยมึงใจเย็นดิ เฮ้ยมึงนั่งคืนวันนี้
ก็กูบอกไงกูไม่มีอ่ะ เฮ้ยมึงเอาตังค์มาดิ
เฮ้ยอย่ามากี่บาท
สามพัน
เอามึงเอาไป
เออครบไป
เอาไปก่อน
ป้ามึงเอาตังค์ไปทำอะไรวะ
คือกูมีความจำเป็นต้องเอาไปให้แม่
แล้วพวกมันมาทำมึงทำไม
กูไปยืมตังค์พวกมันมา
อืมแล้วมึงจะเอายังไงต่อเนี่ย
อืมคงต้องติดมึงไว้ก่อนอ่ะเดี๋ยวกูจะรีบหามาคืนให้นะเว้ย
ใช่สำหรับการประชุมครั้งที่สี่ในวาระเรื่องการจัดเตรียมการแข่งขันฟุตซอลโรงเรียน โดยค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ไปจัดซื้อมามี แปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท
ราคาของทั้งหมดที่นายไปซื้อมา มันสูงเกินไปหรือเปล่า
ก็บิลก็อยู่ที่เนยนะ
แต่จากที่เราไปเช็คราคาของมา ลูกฟุตบอลกับน้ำมันมวยราคาไม่สูงขนาดนี้นะ ป้ายสตาฟกับผ้าพันแผลราคาเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า
ราคาสูงขนาดนี้นายต้องชี้แจงนะเว้ย
ตอนที่นายไปซื้อของอ่ะเราเห็นนะว่านายบอกให้แม่ค้าเขียนบิลเกินอ่ะ จริงๆนายก็เป็นคนดีนะแต่ทำไมนายต้องโกงเงินแบบนี้ด้วย ถ้านายยังไม่ยอมรับอ่ะพรุ่งนี้จะไปบอกต่อหน้านักเรียนทุกคนเลย ว่านายทำอะไรลงไปบ้าง
มันเป็นเงินของส่วนรวมนะ
เราไม่อยากทำงานกับคนโกงว่ะ ขอลาออกเว้ย
งั้นเราก็ขอลาออกจากเศรษฐกิจด้วยเราไม่อยากทำงานกับคนโกง
เราก็ด้วย ผิดหวังว่ะ
เราขอโทษว่ะ
เฮ้ยนั่นไงเด็กติดตังกู
หยุด
เพื่อนมึงติดตังกูอยู่อะ
วันนั้นให้มึงแล้วนี่
นั่นมันงวดแรกงวดสองยังไม่จ่ายเลย
เฮ้ยตังอะไรวะ
ป้ามึงเอาตังไปทำอะไรกันแน่เนี่ย
ก็ตังมาให้แม่ไง
แม่บ้าอะไร มึงเอาไปเล่นบอลทุกวันเนี่ย
เฮ้ยป้าไหนว่ามึงเอาตังค์ให้แม่มึงไง
พวกมึงเคลียร์กันให้เสร็จแต่ถ้าพรุ่งนี้มึงไม่จ่ายมึงตาย
เออโดนแน่
มึงเจอ
ไปไปไป
เฮ้ยแม็ก เงินที่มึงเอาไปจ่ายพรุ่งนี้เป็นเงินสภาใช่ไหม แม็ก เงินที่มึงเอาไปจ่ายพวกนี้เป็นเงินสภาใช่ไหม
แม็กบอกมาดิแม็ก นายน่าจะบอกพวกเราตั้งนานแล้วนะเรื่องจะได้ไม่บานปลายขนาดนี้อ่ะ
เวลามีอะไรอ่ะก็บอกกันดิจะได้ช่วยกันแก้ปัญหา
ทุกคน คือวันนั้นเราเห็นฝ้าโดนกระทืบอยู่อะ เราก็ไม่รู้จะช่วยฝ้ายังไง เราก็เลยเอาเงินสภาให้เขาไปก่อน เราก็เลยไปโกงบินตามที่มดเห็นอะ
ทุกคนไม่ต้องโทษแม็กหรอก เราเองแหละที่เป็นคนผิด ขอโทษนะทุกคน เราไม่รู้ว่าตังของทุกคนน่ะแม็กจะมาช่วยเรา ขอโทษนะ
แม็ก จริงๆก็เป็นคนดีนะ แต่มึงทำแบบนี้มันไม่ถูกว่ะ คราวหลังเวลาเพื่อนมีอะไรอ่ะก็บอกกันดิ ยังไงพวกเราก็พร้อมช่วยเสมออยู่แล้ว
โอเคงั้นไปคืนนี้ไปช่วยกันไป
ฟ้า เรียกมาวันนี้มีอะไรเนี่ย
กูมีเรื่องให้ช่วยเหรอแม็ก
เรื่องอะไรอ่ะ บอลอีกแล้วเหรอ
อืม กูพลาดว่ะ แต่กูสัญญาว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ เราขอยืมตังค์พันหนึ่งดิ
เงินตั้งพันหนึ่งไปเอาจากไหนอะ
ก็ถ้ามึงไม่มีอ่ะไปเอาตังค์สภาได้ป่าวะ
อีกแล้วเหรอวะ วันก่อนเพื่อนก็เล่นดนตรีหาตังค์ให้ช่วยมึงตั้งหลายคืน ฟ้าเราต้องรู้จักพอนะ พอเถอะ